สิ่งนี้คือหนึ่งในโรคยอดฮิตที่มักพ่วงมากับอาการเสพติดโซเชียลมีเดีย และสิ่งนี้เป็นภัยสุขภาพที่คนสมัยนี้มักเป็นกันเยอะโดยไม่รู้ตัว มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ
Smartphone face smart ที่แปลว่าฉลาดหรือว่าอัจฉริยะเนี่ยนะครับ face ที่แปลว่าใบหน้า มันแปลว่าพฤติกรรมของคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ หน้าเราเนี่ยก้มไปมองหน้าจอสกรีนของโทรศัพท์มือถือนะครับแม้กระทั่งอยู่ตรงข้ามคู่สนทนาหรือหรือไม่อยู่ตรงข้ามคู่สนทนาก็ดีจริงๆมีคำหนึ่งคล้ายๆกันก็คือ phubbing phubbing เนี่ยแปลว่าอยู่ด้วยกันแต่ว่าต่างคนต่างคนละจอสมมติว่าแฟนไปกินข้าวเพื่อนไปกินข้าวสังสรรค์แต่ว่าทุกคนก้มหน้าก้มตามองโทรศัพท์ตัวเองหมดเลยอันนี้เขาเรียกว่า phubbing แต่ว่า smartphone face เนี่ยอธิบายว่าเราทุกคนล้วนที่จะไม่มีปฏิสัมพันธ์แบบตาจ้องตาเรียกไม่สบตาคุยไม่มองหน้านะครับหูก็ไม่หันพาทีหันไปแบบว่าใครคุยกับเราขาดการปฏิสัมพันธ์สื่อสารแบบ face to face ก็คือหน้าซึ่งหน้าซึ่งกันและกัน
โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กเล็ก ยกตัวอย่างเช่น
จริงๆปัญหาใหญ่ในเด็กเล็กก็คือว่าเด็กจะไม่มีทักษะการเรียนรู้ภาษาที่เป็นอวัจนภาษา non-verbal language ถามว่ามันสำคัญยังไงถ้าเป็นเด็กเล็กแล้วก็ตอนเปลี่ยนผ้าอ้อมแทนที่ตาของลูกจะมองตาของแม่คุณแม่ก็เอาโทรศัพท์มือถือให้ลูกเพราะว่าอยากให้ลูกเนี่ยไม่ร้องแล้วแม่ก็เปลี่ยนผ้าอ้อมลูกจะได้นิ่งๆกลายเป็นว่า attachment หรือสายใยสัมพันธ์ไม่เกิดเพราะว่าไม่มี eye contact มันจึงทำให้เด็กที่โตมากับพฤติกรรม smartphone face เนี่ยไม่สามารถเรียนรู้อารมณ์สีหน้าแววตาเงื่อนงำความหมายที่ซ่อนอยู่หลังภาษาพูดได้เขาจะไม่เข้าใจเขาจะขาดทักษะการสื่อสารความหมายโดยแฝงความหมายโดยนัยยะความหมายโดยอวัจนภาษาไป ถ้าเกิดปัญหานี้มากๆเนี่ยถ้าเป็นเด็กเจเนอเรชันนี้ก็จะสูญเสียทักษะในการอ่านความหมายทางอารมณ์เมื่อเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เขารู้สึกอย่างไรเราจึงเป็นคนที่ไร้อารมณ์ร่วมกับเขาไปด้วย
Smartphone face นั้นก็ยังคงเป็นปัญหาที่พบบ่อยสำหรับผู้คนในยุคปัจจุบัน
ปัจจุบันปัญหานี้ไม่ได้หายไปนะเราทุกคนก็จะเป็น smartphone face ถ้าเป็นอาการในเด็กเล็กๆก็คือว่าแม่เรียกก็ไม่หันนะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยกำลังก้มหน้าก้มตาจิ้มอยู่ถ้าเป็นคนขับรถอย่างเราคนขับรถเราก็หยิบมือถือมาแทนที่เราจะมองกระจกหน้าเราก็มาพิมพ์แชทใช่ไหมถ้าเป็นนิสิตนักศึกษาในชั้นเรียน smartphone face ก็คืออะไรอาจารย์ก็ยืนชั้นสอนอยู่นะครับแต่ว่านักเรียนเป็นไงก้มลงไปมองโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาของมันก็คือหนึ่งมันเป็นมารยาทที่น่ารำคาญในสังคม นะครับเวลาที่เราอยู่ร่วมกันในบนพื้นที่สาธารณะ ข้อที่สองก็คือว่ามันส่งผลให้กล้ามเนื้อคอ ก้มลงไปมองนานๆเนี่ยคอมันจะแบกรับน้ำหนักของศีรษะมาก ก็จะเป็นโรคปวดเมื่อยคอนะครับอันที่สามมันจะทำให้เราลดความสามารถในการที่จะ face to face communication ก็คือการสื่อสารแบบซึ่งหน้าซึ่งกันและกัน
วิธีป้องกันและแก้ไขปัญหา Smartphone face สามารถทำได้ตามคำแนะนำดังนี้ครับ
Smartphone face ชื่อมันบอกแล้วว่าเรากำลังใช้กล้ามเนื้อก้านคอก้มลงไป สี่สิบห้า องศาเพื่อจ้องมองจอ วิธีแก้ป้องกันก็คือว่าเวลาคุยกับคนจริงๆแบบเนี้ยก็มองหน้ากัน เห็นสีหน้าเห็นมุมปากเห็นเลิกคิ้วขมวดคิ้ว อันนี้ดีมากตาจ้องตาสำหรับเด็กเล็กนะมันคือการสร้าง trust ความไว้วางใจ ผมเล่นกับลูกผมก็ผมก็บอกลูกมองตาพ่อนี่หนูเชื่อพ่อไหมว่าพ่อจะรับหนูได้ถ้าหนูกระโดดลงมาเชื่ออ่ะโดดลงมาหนึ่งสองสามกระโดดลงมาอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารโดยที่มองหน้ากันมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราอยู่ในเรื่องเดียวกันแต่หมายถึงว่าเรากำลังใจจดใจจ่อเอาใจมาใส่ตรงตรงกันนะครับแล้วที่สำคัญมันคือการสร้างความพิสูจน์จริงใจความไว้ใจถ้าเป็นพ่อกับลูกแม่กับลูกมันคือการสร้าง trust ถ้าเป็นเพื่อนมันคือการสร้าง fidelity คือความเชื่อใจได้ซื่อสัตย์ถ้าเป็นคู่สามีภรรยามันคือความไว้วางใจอ่าเพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่าเรากำลังเรียนรู้และอารมณ์ของเรามันอยู่บนแนวเดียวกันตอนนี้บนเรื่องเดียวกันบนความสนใจเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือถ้าเรากำลังมองจอโทรศัพท์มือถืออยู่แต่เราคุยกับคนอื่นอยู่เราก็วางลงแล้วเราก็คุยกัน
โรค Smartphone face หนึ่งในโรคยอดฮิตจากการเสพติดโซเชียลมีเดียหรือเล่นสมาร์ทโฟนติดต่อกันเป็นเวลานาน โดยในการป้องกันควรมีการจัดการเวลาหน้าจอให้เหมาะสม ใช้เท่าที่จำเป็นเพื่อไม่ให้ต้องพบกับปัญหาสุขภาพที่อาจจะตามมาได้นะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์